เราเดินทางผ่านทุ่งนาไปยังวัดป่าห้วยส้มนะคะ และเมื่อไปถึงเราจะต้องขึ้นเรือไป
รีวิวการมาวัดป่าห้วยส้มที่น้องฟิวนะคะ อยากจะมานะคะ นี่ นี่ดูทางไปซะก่อน นู่นเรือนะคะ ที่เราจะไปเราจะต้องไปขึ้นแพตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะนั่งเรือไปที่วัดป่านะคะ เดินเท้าไปเอารถจอดแล้วก็เดินเท้าไปนะจ๊ะ
และนี่ก็เราเองค่ะมายืนรอเรืออย่างใจจดใจจ่อสักพักหนึ่งเรือก็มาจอดเทียบท่านะคะ หลวงพี่เป็นคนขับมารับเราเองเลยนะคะไปค่ะ เตรียมตัวขึ้นเรือกัน และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของอ่างเก็บน้ำบ้านโป่งแน่นนะคะ นี่พื้นที่กว้างขวางมาก พระท่านบอกว่าน้ำลึกถึง สี่สิบ เมตรกันเลยทีเดียว บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางไปเพลินดีนะคะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็ถึงฝั่งแล้วค่ะ
ถึงฝั่งแล้ว เดินทางแบบไม่กี่นาทีนะคะ ห้าถึงสิบนาทีประมาณนั้นนะคะ โอ้โห วิวข้างทางสวยมาก
เรือลำนี้บรรจุผู้หญิงมาสี่คนเท่านั้นค่ะ แหม พระท่านก็คงจะเกรงนิดนึงอะเนาะ
มีพระออกมารับนะ <laughs> พระออกมารับนะ ความสรรหาและศรัทธาของเรานะคะ ที่มาวันนี้ก็จะต้องเดินเท้านะคะ หลังจากที่ขึ้นเรือเสร็จก็ต้องเดินเท้าเข้าไปด้านในอีก
นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบก่อนที่จะเดินเข้าไปถึงวัดนะคะเดินเท้าไปได้ไม่นานนะคะ ก็เจอแล้ววัดป่าห้วยส้ม ที่ใช้แสงโซลาร์เซลล์ในการใช้ไฟนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ทำบุญเสร็จเราก็ออกมาถ่ายรูปเล่นกันที่ใกล้ๆวัดเนี่ยค่ะ โอ้โห พื้นที่ถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็สวยมากด้วยนะคะ แต่ละคนก็ได้หลายภาพกันไปเลยขากลับนะคะ พระท่านก็รอให้เรานั่งเรือกลับออกไปนะคะ พระท่านก็ไปส่งเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศดีมาก เราบอกอีกทีนึงนะว่าเย็นมากๆ เกือบลืมบอกไป วัดป่าห้วยส้มเนี่ย อยู่ที่ตำบลบ้านบอม อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะคะ เพื่อนๆ หากใครอยากจะมาเนี่ย ก็เปิด จี พี เอส มาได้เลย มาแล้วรับรองว่าคุ้มและอิ่มบุญแน่นอนค่ะนอกจากที่เราจะได้บุญแล้ว เรายังได้ดื่มด่ำบรรยากาศข้างทางที่ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เย็นมากๆ ลมเนี่ยพัดตีหน้าผับๆๆๆผมปลิวไปหมดเลยค่ะเนี่ย ถ้าใครที่ไปแล้วไม่เจอเรือเนี่ย สามารถโทรหาเบอร์ติดต่อทางวัดได้เลยนะคะ พระท่านจะนำเรือออกมา